ณ เมืองแห่งหนึ่ง บนเกาะเจเนวีฟ เกาะที่อุดมไปด้วยสุรานารี ดินแดนสวรรค์ของเหล่านักเดินเรือ มีสองพี่น้องคู่หนึ่ง โดนชาวบ้านทำร้าย และโดนไล่ออกจากเมือง เพียงแค่เพราะพวกเขาแตกต่างจากคนอื่น ทั้งคู่จึงต้องพยายามหาหนทางเอาชีวิตรอด จนวันหนึ่ง มีกลุ่มโจรสลัดเดินทางมายังเกาะแห่งนี้ เพื่อมาตามหาของวิเศษบางอย่าง ทว่าของวิเศษที่โจรสลัดกำลังตามหาอยู่นั้น กลับอยู่ในมือของเด็กทั้งสองคน เมื่อเหล่าโจรสลัดรู้เข้า ทำให้เด็กทั้งสองต้องอยู่อย่างยากลำบากยิ่งขึ้น เพราะต้องเอาชีวิตรอดจากชาวเมือง อีกทั้งจากเหล่าโจรสลัด เด็กทั้งสองคนต้องใช้วิชาความรู้ และไหวพริบที่มีอยู่เป็นอาวุธในการฝ่าฟันอุปสรรค เพื่อแลกกับความเป็นอิสระที่เขาทั้งสองตามหามานานแสนนาน